ผลไม้เหี่ยวใกล้เสียแล้วนะคะ ไม่สดไม่เต่งตึงเหมือนตอนที่เราซื้อมาแรกๆ เราจะมีวิธีไหนเคล็ดลับแบบไหนทำให้ผลไม้เนี่ยกลับไปเต่งตึงเหมือนตอนที่เราซื้อมาตอนแรก เดี๋ยวคลิปนี้มีเคล็ดลับ แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ หลายบ้านมีปัญหาเหมือนแค่เลนะคะ เวลาเราขึ้นผลไม้ไว้บนหิ้งพระหลายๆวัน แล้วจะเอาลงมากินเนี่ยกลับพบว่าผลไม้มันเริ่มเอ่อเริ่มเหี่ยวเริ่มนิ่มแล้วนะคะ เราจะมีเคล็ดลับทำให้เข้ากลับไปเต่งตึงเหมือนตอนที่เราซื้อเข้ามาแรกๆค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ ก็นำผลไม้มาใส่ในกระมังค่ะ ผลไม้ที่แค่เลว่านี้ก็จะเป็นผลไม้เปลือกแข็งนะคะเพื่อนๆค่ะ เปลือกแข็งทุกชนิดสามารถทำได้หมดเลยค่ะ ของแค่เลก็จะมีแอปเปิลนะคะ มีมะม่วงแล้วก็ฝรั่งค่ะ เมื่อใส่ผลไม้ในกระมังได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็จะเปิดน้ำเปล่าใส่ลงไปได้เลยค่ะ น้ำก็ใช้เป็นน้ำก๊อกธรรมดาเลยนะคะ ใส่ปริมาณในการใส่น้ำนะคะ จะใส่ให้ท่วมตัวผลไม้ของเรานั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ เมื่อใส่น้ำเปล่าได้เยอะขนาดนี้แล้วนะคะ ถัดไปก็จะใส่น้ำแข็งหลอดค่ะ น้ำแข็งเนี่ยซื้อมา ห้าบาท สิบบาท เทใส่ลงไปได้เลย เราจะทำให้น้ำเย็นนะคะ เมื่อน้ำเย็นแบบนี้เราจะแช่ไว้ทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แล้วผลไม้ของเราก็จะกลับมาเต่งตึงเหมือนตอนที่ซื้อมาแรกๆนะคะ นี่ค่ะ เมื่อครบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ สามารถดีดดูได้เลยนะ ตอนแรกเนี่ยผลไม้มันเหี่ยวแล้วนะคะ เมื่อครบ หนึ่ง ชั่วโมงเขาก็กลับมาเต่งตึงแล้ว ใครที่เจอปัญหานี้ลองทำกันดูนะคะ ทีนี้ก็ไม่ต้องทิ้งผลไม้แล้วเนาะ ยิ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายพวกผลไม้สดตามตลาดนัดเนี่ย หลายๆวันแล้วขายไม่ออกต้องลองวิธีนี้ได้ผลแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ กลับมาทานได้แล้วนะคะ ไม่ต้องทิ้งค่ะ ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามให้ช่องของแค่เลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ